ก็ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา แนะนำพระใหม่น่าเก็บนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อพัฒน์นะครับ บุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็แกก็จะเป็นศิษย์หลวงปู่เทศนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับ ตอนนี้แกก็อายุ 99 ปีนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำอยู่ประมาณ 2 รุ่นนะครับ นี่นะครับ นี่ รุ่นมหาเศรษฐีนะครับ รุ่นมหาเศรษฐี บารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นพระผงมังกรนะครับ แล้วก็ นี่ เจริญพรบนนะครับ ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพระปี 63 นะครับ เป็นพระใหม่นะครับ ก็จะมาดูเหรียญกันครับ นี่ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอฝาก เพื่อนๆสมาชิกนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องด้วยนะครับ ฉลามขาวพระใหม่ ฉลามขาวพระเครื่องยอดนิยมนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ก็ฉลามขาวพระใหม่ยอดนิยมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ติดต่อทางเพจได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปักหมุดไว้คำอธิบายนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเจริญพรนะครับ นี่นะครับ เจริญพรนั่งเต็มองค์นะครับ นี่ อันนี้จะเป็น 6.27 ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ ทองแดงมันปูนะครับ อันนี้สร้าง 1,300 เหรียญนะครับ ทองแดงมันปูนะครับ มีโค้ดกำกับนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น 588 นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ อยู่ในซีลครับ นี่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เหรียญคล้ายๆกับหลวงปู่ทิมเลยนะครับ เจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับมีโค้ดที่สังคติล่างนะครับ นี่ครับ พอพานนะครับ แปลว่าพัดนะครับ แล้วก็นี่ครับจุดจ่ายตังค์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ชัดนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพอพานนี่ครับ ครับดูเส้นครับ รอบเหรียญนะครับ เป็นรูปไข่นะครับ เจริญพรนั่งเต็มองค์เหรียญรูปไข่นะครับ นี่ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ นี่อันนี้จะเป็นทองแดงมันปูนะครับ เนี่ยดูข้างหลังครับสวยๆคมๆเลยนะครับนี่โค้ด นี่588ครับเบิ้ลนะครับ รุ่นนี้ผมมีอยู่ 10 รุ่นนะครับ แต่หมดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ติดจองนะครับ3เหรียญนะครับ นี่ครับอันนี้ติดจองนะครับ เอามา10รุ่นหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งมีคนมาเอาอีก มีคนมาเอาอยู่4รุ่นนะครับ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ สร้าง 2,300 เหรียญนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นยันหลวงพ่อนะครับ12 พฤษภานะครับ ปี 63 นะครับนี่ เหรียญ นี่ที่ระลึก เนื่อง ในวาระโอกาสเจริญอายุครบรอบ 99 ปีนะครับ นี่ครับ มือผมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ เหรียญที่สวยนะครับ ก็ตอนนี้เหรียญหลวงพ่อก็มีปลอมเยอะนะครับ ก็เช่าก็ระมัดระวังด้วยนะครับ แต่เช่ากับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ผมรับประกันแท้ทุกเหรียญนะครับ ครับถ้าใครสนใจองค์นี้ก็ปิดได้นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เหรียญนี้ผมเอา750พร้อมส่งนะครับ นี่เหลือเหรียญเดียวแล้วนะครับ สวยๆเลยครับถ้าเอาไปเลี่ยมทองนี่สวยเลยนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ สร้าง 1,300 เหรียญนะครับรุ่นนี้ เมื่อกี้ก็ลืม ไม่น่าปล่อยไว้หมดแล้วน่าจะเก็บไว้อีก เนื้อปีกเครื่องบินสวยนะครับ เป็น เนื้อปีกเครื่องบินก็เหรียญจะ เบาหน่อยนะครับจะคล้องไม่ค่อยหนักคอนะครับ ก็อันนี้จะนี่อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นนะครับ อันนี้เป็นพระผงมังกรคู่นะครับ เป็นเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับอันนี้ครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อดำนะครับ ถ้าองค์นี้ใครเอาก็150นะครับ เพราะว่า ฝังตะกรุดเงินนะครับ นี่นะครับตะกรุดเงินนะครับ อันนี้ฝังตะกรุดเงินนะครับ นี่ตะกรุดเงิน นะครับนี่ น่าจะ ผงจินดามณีหรือเปล่าครับสีดำเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มังกรคู่นะครับนี่บารมีครับเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ตะกรุด1ดอกครับเป็นตะกรุดเงินนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดเงิน ถ้าใครสนใจก็ inbox เพจได้นะครับฉลามขาวพระใหม่ยอดนิยมนะครับ รับกันแท้ทุกองค์นะครับ นี่ก็อีกอันนึงครับ นี่ก็ อันนี้มีตะกรุดหรือเปล่าครับผมยังไม่ได้เปิดดูนะครับ อันนี้ไม่มีตะกรุดนะครับ อันนี้ไม่มีตะกรุดนะครับ ถ้าคู่นี้ใครปิดก็300พร้อม300พร้อมส่งนะครับ หรือก็ต่อรองกันได้ครับ คู่นี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ครับ นี่มหาเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นนะครับ นี่อายุ99ปีนะครับ นี่รุ่นนี้ ครับ อันนี้มาก็ มีอยู่3องค์นะครับมันก็ลืมเมื่อกี้ก็น่าจะเก็บ เนื้อปีกเครื่องบินไว้สักองค์หนึ่งครับไม่ได้เก็บไว้นะครับ นี่นะครับ3องค์นะครับนี่ ใครสนใจก็ inbox เพจได้นะครับ ดูเหรียญครับเหรียญที่สวยเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องฉลามขาว พระเครื่องยอดนิยมด้วยนะครับ ทาง YouTube ครับทางช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับ เป็นฉลามขาวพระใหม่นะครับ ยอดนิยมนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วัตถุมงคลที่ผมพรีวิวไปนี่ ผมรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ ก็ เดี๋ยวเขาน่าจะแนะนำพระใหม่น่าเก็บของเกจิอาจารย์ใดก็ คอยติดตามกันนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ